ขอนอบน้อมแด่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเก้า พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ อี พี หกสิบห้า ทรงมีญาณในอิทธิบาทสี่โดยปริวัฏฏ์สาม อาการสิบสอง ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่านี้คือ อิทธิบาทอันประกอบพร้อม ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยฉันทะเป็นประธานกิจดังนี้ ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญา วิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เรา ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาทอันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยฉันทะเป็นประธานกิจนี้ เป็นธรรมที่ควรทำให้เกิดมี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรม ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาทอันประกอบพร้อมด้วย ธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยฉันทะเป็นประธานกิจนี้ เราทำให้เกิดมีได้แล้วดังนี้ ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่านี้คืออิทธิบาทอันประกอบพร้อม ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยวิริยะเป็นประธานกิจดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคย ฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่งมี สมาธิอาศัยวิริยะเป็นประธานกิจ นี้เป็นธรรมที่ควรทำให้เกิดมีดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เรา ไม่เคย ฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยวิริยะเป็นประธานกิจนี้ เราทำให้เกิดมีได้แล้วดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว แก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า นี้คืออิทธิบาทอันประกอบพร้อม ด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยจิตตะเป็นประธานกิจดังนี้ ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยจิตตะเป็นประธานกิจนี้ เป็นธรรมที่ควรทำให้เกิดมีดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อธิ อิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่งมีสมาธิอาศัย จิตตะเป็น ประธานกิจนี้เราทำให้เกิด มีได้แล้วดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว แก่เราในธรรม ที่เราไม่เคยมาฟังแต่ก่อนว่านี้คืออิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่งมีสมาธิ อาศัยวิมังสา เป็นประธานกิจดังนี้ ภิกษุทั้งหลายจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคย ฟังมาแต่ก่อนว่าก็อิทธิบาท อันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่งมี สมาธิอาศัย วิมังสาเป็นประธานกิจนี้ เป็นธรรมที่ควรทำให้เกิดมี ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อิทธิบาทอันประกอบพร้อมด้วย ธรรมเครื่องปรุงแต่งมีสมาธิ อาศัยวิมังสาเป็น ประธานกิจนี้เราทำให้เกิดมีได้ ดังนี้ สาธุสาธุอนุโมทามิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะครับ